ดวงความรักทั้งเจ็ดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงความรักสำหรับผู้ที่เกิดวัน อาทิตย์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังส่องแสงเจิดจ้าทำให้คุณรู้สึกกระตือรือร้น และมีพลังงานสูงในเรื่องความรัก ความในใจที่ซ่อนอยู่เรื่องความรัก ต้องการความรักที่มั่นคง คุณต้องการความรักที่มั่นคง และยาวนานคู่ของคุณต้องเป็นคนที่คุณสามารถไว้ใจและพึ่งพาได้ ต้องการความเอาใจใส่ คุณชอบคนที่เอาใจใส่ และดูแลความรู้สึกของคุณ ต้องการอิสระ แม้จะต้องการความรักแต่คุณก็ต้องการอิสระในการใช้ชีวิตส่วนตัว กลัวความเหงา คุณกลัวความเหงา และต้องการมีใครสักคนอยู่เคียงข้างเสมอ ต้องการความโรแมนติก คุณชอบความโรแมนติก และเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ ดวงความรักในวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนโสด วันนี้คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นพิเศษ มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักราบรื่นดีมีโอกาสได้ออกไปเดท หรือทำกิจกรรมร่วมกัน คำแนะนำ เปิดใจรับฟังความรู้สึกของคนรัก การสื่อสารที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ ให้เวลาและความสำคัญกับคนรัก การแสดงออกถึงความรักและความใส่ใจ จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแรงยิ่งขึ้น ไม่ควรหึงหวงมากเกินไป การให้ความไว้วางใจซึ่งกันและกันเป็นสิ่งสำคัญ ดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจ เมื่อคุณมีความสุขสุขภาพดีความสัมพันธ์ของคุณก็จะดีตามไปด้วย สิ่งที่ควรระวัง อย่าใจร้อนตัดสินใจ ควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจในเรื่องความรัก อย่าปล่อยให้ความอิจฉาเข้ามาทำลายความสัมพันธ์ สรุป โดยรวมแล้วดวงความรักของคุณในวันนี้ค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักดีๆ หรือความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะราบรื่นมากยิ่งขึ้น เพียงแค่คุณเปิดใจและให้โอกาสตัวเอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงความรักสำหรับผู้ที่เกิดวัน จันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ดาวจันทร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังส่องแสงเจิดจ้าทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหว และมีอารมณ์ความรู้สึกที่ผันผวนมากเป็นพิเศษ ความในใจที่ซ่อนอยู่เรื่องความรัก ต้องการความรักที่อบอุ่น คุณต้องการความรักที่อบอุ่น และปลอดภัยคู่ของคุณต้องเป็นคนที่คุณสามารถไว้ใจและรู้สึกผ่อนคลายได้ กลัวความเสียใจ คุณกลัวความเสียใจและการถูกปฏิเสธ ต้องการความเข้าใจ คุณต้องการให้คู่ของคุณเข้าใจความรู้สึกของคุณอย่างลึกซึ้ง ชอบความโรแมนติก คุณชอบความโรแมนติกและเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆ ต้องการความมั่นคง คุณต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์ ดวงความรักในวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด คนโสด วันนี้อารมณ์ของคุณอาจจะค่อนข้างอ่อนไหว แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พบเจอคนที่เข้าใจความรู้สึกของคุณ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรัก อาจจะมีเรื่องให้ต้องปรับตัวเข้าหากันบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้ว ก็ยังคงราบรื่นดี คำแนะนำ เปิดใจรับฟังความรู้สึกของตัวเอง การเข้าใจความรู้สึกของตัวเองจะช่วยให้คุณสื่อสารกับคนรักได้ดีขึ้น อย่าเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว การพูดคุยกับคนรักหรือเพื่อนสนิทจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น ดูแลสุขภาพจิต การทำกิจกรรมที่ชอบหรือการออกกำลังกายจะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขมากขึ้น ให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อน การพักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยให้คุณมีพลังงานในการเผชิญกับปัญหาต่างๆ สิ่งที่ควรระวัง อย่าปล่อยให้อารมณ์ควบคุม ควรพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ อย่ากังวลมากเกินไป การกังวลมากเกินไปจะทำให้คุณรู้สึกเครียดและไม่มีความสุข สรุป โดยรวมแล้วดวงความรักของคุณในวันนี้อาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าคุณสามารถควบคุมอารมณ์ และเปิดใจรับฟังความรู้สึกของตัวเองคุณก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงความรักสำหรับผู้ที่เกิดวัน อังคารโดยทั่วไปมักเป็นคนที่มีพลังงานสูงมีความมั่นใจในตัวเอง และเป็นคนรักอิสระความรักสำหรับคนวันอังคารมักเป็นเหมือนการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้พลังงานของดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังส่งผลให้คุณมีความกระตือรือร้น และอยากลองสิ่งใหม่ๆ ในเรื่องความรักเป็นพิเศษ ความในใจที่ซ่อนอยู่เรื่องความรัก ต้องการความท้าทาย คุณชอบความท้าทายและความตื่นเต้นในความรัก รักอิสระ คุณต้องการอิสระในการใช้ชีวิตและไม่ชอบความรู้สึกถูกผูกมัด ต้องการคู่ที่แข็งแกร่ง คุณต้องการคู่ที่แข็งแกร่ง และสามารถเป็นทั้งเพื่อนและคู่ชีวิตได้ กลัวความเบื่อหน่าย คุณกลัวความสัมพันธ์ที่น่าเบื่อ และต้องการความแปลกใหม่เสมอ ต้องการความเคารพ คุณต้องการให้คู่ของคุณเคารพในความเป็นตัวของตัวเอง ดวงความรักในวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนโสด วันนี้คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นพิเศษ มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ควรระวังอย่าใจร้อนตัดสินใจ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรัก อาจจะมีเรื่องให้ต้องตื่นเต้น เร้าใจบ้างเล็กน้อย แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแรงขึ้น คำแนะนำ เปิดใจรับฟังความรู้สึกของคนรัก แม้ว่าคุณจะเป็นคนรักอิสระแต่การให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนรักก็เป็นสิ่งสำคัญ หาอะไรใหม่ๆทำร่วมกัน การทำกิจกรรมใหม่ๆร่วมกันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณไม่น่าเบื่อ อย่ากลัวที่จะแสดงออก การแสดงออกถึงความรู้สึกของคุณจะทำให้คนรักเข้าใจคุณมากขึ้น ให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อน การพักผ่อนอย่างเพียงพอจะช่วยให้คุณมีพลังงานในการดูแลความสัมพันธ์ สิ่งที่ควรระวัง อย่าใจร้อนเกินไป การตัดสินใจที่เร่งรีบอาจนำมาซึ่งปัญหาในภายหลัง อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป ควรคำนึงถึงความรู้สึกของคนรักด้วย สรุป โดยรวมแล้วดวงความรักของคุณในวันนี้ค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักที่น่าตื่นเต้น หรือความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะกลับมาสดใสอีกครั้งเพียงแค่คุณเปิดใจ และให้โอกาสตัวเอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธโดยทั่วไปมักเป็นคนฉลาดมีไหวพริบดี และมีความคิดสร้างสรรค์สูงความรักสำหรับคนวันพุธมักเป็นเรื่องของการเรียนรู้และพัฒนาตนเองร่วมกัน สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้พลังงานของดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังส่งผลให้คุณมีความคิดที่เฉียบแหลม และสามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความในใจที่ซ่อนอยู่เรื่องความรัก ต้องการคู่คิด คุณต้องการคู่ชีวิตที่เป็นทั้งเพื่อนและคนรักสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อย่างเปิดใจ กลัวความจำเจ คุณชอบความแปลกใหม่ และไม่ชอบความสัมพันธ์ที่น่าเบื่อ ต้องการอิสระ แม้จะต้องการความรักแต่คุณก็ต้องการอิสระในการใช้ชีวิตส่วนตัว ต้องการความเข้าใจ คุณต้องการให้คู่ของคุณเข้าใจในความคิดและความรู้สึกของคุณ ต้องการความสำเร็จร่วมกัน คุณต้องการสร้างความสำเร็จร่วมกันกับคู่ชีวิต ดวงความรักในวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนโสด วันนี้คุณจะมีโอกาสได้พบเจอคนที่มีความคิดเห็น ที่ตรงกันและอาจจะเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะราบรื่นดีมีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากขึ้น คำแนะนำ เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้น พัฒนาความรู้และทักษะ การพัฒนาตนเองจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น อย่ากลัวที่จะแสดงออก การแสดงออกถึงความรู้สึกของคุณจะทำให้คนรักเข้าใจคุณมากขึ้น หาอะไรใหม่ๆเรียนรู้ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณไม่น่าเบื่อ สิ่งที่ควรระวัง อย่าคิดมากเกินไป การคิดมากเกินไปจะทำให้คุณรู้สึกเครียดและไม่มีความสุข อย่าพูดจาไม่คิด การพูดจาไม่คิดอาจทำให้คนรักเสียใจ สรุป โดยรวมแล้วดวงความรักของคุณในวันนี้ค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักที่ดีหรือความสัมพันธ์ของคุณกับคนรัก จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเพียงแค่คุณเปิดใจ และให้โอกาสตัวเอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี โดยทั่วไปมักเป็นคนใจกว้างมีความเมตตาและชอบช่วยเหลือผู้อื่นความรักสำหรับคนวันพฤหัสบดีมักเป็นเรื่องของการให้และการแบ่งปัน สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้พลังงานของดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังส่งผลให้คุณมีความเมตตาและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นพิเศษ ความในใจที่ซ่อนอยู่เรื่องความรัก ต้องการความรักที่จริงใจ คุณต้องการความรักที่จริงใจ และมั่นคงคู่ของคุณต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์และน่าเชื่อถือ ชอบดูแลเอาใจใส่ผู้อื่น คุณชอบดูแลเอาใจใส่คนรัก และทำให้คนรักมีความสุข กลัวความโดดเดี่ยว คุณกลัวความโดดเดี่ยว และต้องการมีใครสักคนอยู่เคียงข้างเสมอ ต้องการความอบอุ่น คุณต้องการความอบอุ่นในความสัมพันธ์ ต้องการความเข้าใจ คุณต้องการให้คู่ของคุณเข้าใจในความรู้สึกของคุณ ดวงความรักในวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนโสด วันนี้คุณจะมีโอกาสได้พบเจอคนที่เข้ากันได้ดีและอาจจะเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะราบรื่นดีมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันและสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน คำแนะนำ เปิดใจรับฟังความรู้สึกของคนรัก การสื่อสารที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ แสดงความรักให้คนรักรับรู้ การแสดงออกถึงความรักจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแรงยิ่งขึ้น ดูแลสุขภาพ การดูแลสุขภาพจะช่วยให้คุณมีพลังงานในการดูแลความสัมพันธ์ ทำบุญ การทำบุญจะช่วยให้คุณมีความสุขและใจเป็นสุข สิ่งที่ควรระวัง อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป ควรคำนึงถึงความรู้สึกของคนรักด้วย อย่าคาดหวังอะไรมากเกินไป การคาดหวังมากเกินไปอาจทำให้คุณรู้สึกผิดหวัง สรุป โดยรวมแล้วดวงความรักของคุณในวันนี้ค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักที่ดีหรือความสัมพันธ์ของคุณกับคนรัก จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นเพียงแค่คุณเปิดใจ และให้โอกาสตัวเอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์มักเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ มีความคิดสร้างสรรค์ และชอบความสวยงามความรักสำหรับคนวันศุกร์มักเป็นเรื่องของความโรแมนติก และความสุขสบาย สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้พลังงานของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังส่งผลให้คุณมีความสุข และมีความสุขกับชีวิตส่วนตัวเป็นพิเศษ ความในใจที่ซ่อนอยู่เรื่องความรัก ต้องการความรักที่โรแมนติก คุณต้องการความรักที่โรแมนติก และเต็มไปด้วยความประทับใจ ชอบความสวยงาม คุณชอบคนที่ดูดีและมีรสนิยม ต้องการความเข้าใจ คุณต้องการให้คู่ของคุณเข้าใจความรู้สึกอ่อนไหวของคุณ กลัวความเหงา คุณกลัวความเหงา และต้องการมีใครสักคนอยู่เคียงข้างเสมอ ต้องการความมั่นคง คุณต้องการความมั่นคงในความสัมพันธ์ ดวงความรักในวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนโสด วันนี้คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นพิเศษ มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ และอาจจะเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะราบรื่นดีมีโอกาสได้ทำกิจกรรมโรแมนติกร่วมกัน คำแนะนำ เปิดใจรับฟังความรู้สึกของตัวเอง การเข้าใจความรู้สึกของตัวเองจะช่วยให้คุณสื่อสารกับคนรักได้ดีขึ้น ดูแลรูปลักษณ์ การดูแลรูปลักษณ์ให้ดูดีจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง สร้างบรรยากาศโรแมนติก การสร้างบรรยากาศโรแมนติกจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแรงยิ่งขึ้น ให้เวลาและความสำคัญกับคนรัก การแสดงออกถึงความรักและความใส่ใจจะทำให้คนรักรู้สึกดี สิ่งที่ควรระวัง อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป ควรคำนึงถึงความรู้สึกของคนรักด้วย อย่าเปรียบเทียบคนรักกับคนอื่น การเปรียบเทียบจะทำให้คนรักรู้สึกเสียใจ สรุป โดยรวมแล้วดวงความรักของคุณในวันนี้ค่อนข้างดีมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักที่ดีหรือความสัมพันธ์ของคุณกับคนรัก จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นเพียงแค่คุณเปิดใจ และให้โอกาสตัวเอง สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร ดวงความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ โดยทั่วไปมักเป็นคนมีเหตุผล มีความรับผิดชอบสูง และมั่นคงในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนวันเสาร์มักเป็นเรื่องที่จริงจังและมั่นคง สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้พลังงานของดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณกำลังส่งผลให้คุณมีความรอบคอบ และระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักมากเป็นพิเศษ ความในใจที่ซ่อนอยู่เรื่องความรัก ต้องการความมั่นคง คุณต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคง และยาวนานคู่ของคุณต้องเป็นคนที่คุณสามารถวางใจได้ กลัวความผิดหวัง คุณกลัวความผิดหวังในความรักจึงมักจะระมัดระวังในการเปิดใจให้ใครสักคน ต้องการความซื่อสัตย์ คุณให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์เป็นอย่างมาก ชอบความเป็นจริง คุณชอบคนที่เป็นตัวของตัวเองและไม่ชอบความเสแสร้ง ต้องการครอบครัว คุณมีความฝันที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่น ดวงความรักในวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนโสด วันนี้อาจจะยังไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นมากนัก แต่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการในความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักจะราบรื่นดีมีโอกาสได้พูดคุย และทำความเข้าใจกันมากขึ้น คำแนะนำ เปิดใจรับฟังความรู้สึกของตัวเอง การเข้าใจความรู้สึกของตัวเองจะช่วยให้คุณตัดสินใจในเรื่องความรักได้ดีขึ้น อย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึก การแสดงออกถึงความรู้สึกของคุณจะทำให้คนรักเข้าใจคุณมากขึ้น สร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง การมีความมั่นใจในตัวเองจะช่วยให้คุณดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิต ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อย่ารีบร้อนตัดสินใจในเรื่องความรัก สิ่งที่ควรระวัง อย่าคิดมากเกินไป การคิดมากเกินไปจะทำให้คุณรู้สึกเครียดและไม่มีความสุข อย่ากังวลกับอนาคตมากเกินไป จงใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีความสุข สรุป โดยรวมแล้วดวงความรักของคุณในวันนี้อาจจะดูเงียบๆแต่เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เพื่อความรักที่ดีในอนาคต สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร